ผมชื่อปอนครับ เรียนอยู่สถาปัตย์ ตอนนี้ผมอยู่ปีสามแล้ว ส่วนไอเนี่ยที่กำลังยืนกินน้ำมะพร้าวปั่นชื่อไอโอม ส่วนไอ้นั่นก็ไอทัศน์ และสุดท้ายไอคนที่ยืนคุยโทรศัพท์กับสาวๆของมันอยู่ชื่อไอปาย พวกเราสี่คนเป็นเพื่อนซี้กันตั้งแต่เข้ามาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียกได้ว่าสี่หนุ่มเทพบุตรมาจุติที่คณะสถาปัตย์เลยก็ว่าได้ ทำให้คณะนี้เนี่ยไม่เหี่ยวเฉา ไร้ชีวิตชีวา เพราะไม่ว่าเราสี่คนจะไปอยู่ที่ไหน ก็จะเสียงดังตลอด เพราะพวกเราพูดมาก เฮ้ ไม่ใช่ เพราะพวกเราเดินชนกระจกแล้วคนขำ เฮ้ ก็ไม่ใช่อีก แต่เป็นเพราะพวกเราหล่อจนสาวๆเนี่ยต้องร้องอ้อนวอนขอชีวิต เพราะ damage ของพวกเรามันรุนแรงจนหัวใจของพวกเธอสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงไม่ทันยังไงล่ะ ณ ตึกสถาปัตย์ อาจารย์แม่งสั่งงานอีกแล้ว โมเดลเก่าของกูยังไม่เสร็จเลย แต่ดีนะที่งานใหม่ครั้งนี้เป็นงานคู่อ่ะ กูเลยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย เพราะกูมี the แบกใช่ไหมครับ โอมเพื่อนรัก ไอ้ทัศน์บ่นขึ้นหลังจากที่อาจารย์สั่งงานโมเดลใหม่มาอีกละ ปกติมีงานคู่ทีไรผมกับไอ้ปายจะคู่กันตลอด ส่วนไอ้โอมกับไอ้ทัศน์ก็จะคู่กัน เพราะผมกับไอ้ทัศน์เป็นพวกที่เก่งไม่สู้ไอ้สองคนนั้น เราเลยไม่คู่กันเพราะเราจะพากันชิบหายกันหมด มึงไม่ต้องเลยไอ้ทัศน์งานนี้หินกว่าทุกงานที่อาจารย์เคยสั่งมาเลยนะเว้ย กูว่ามึงต้องไม่ใช่แค่เลี้ยงข้าวกูแล้วว่ะ ยากขนาดนี้ก็ต้องชาบูแล้วปะ ไอโอมขอให้ไอ้ทัศน์เลี้ยง เพราะงานคู่ทีไรตัวหลักที่ทำก็คือไอโอมตลอด
ได้เสมอเพื่อน ถ้างานนี้เสร็จนะกูจะพามึงไปเลี้ยงจนอิ่มกินจนอ้วนเป็นหมูไปเลย
เออ พวกมึงงานนี้ยากขนาดนี้เราจะทำเสร็จกันทันเหรอวะ สัปดาห์หน้าก็ต้องส่งละ ไอ้ปลายพูดขึ้นหลังนึกขึ้นได้ว่ากำหนดส่งคือสัปดาห์หน้า เออ นั่นดิ ไอโอมก็คิดเหมือนไอ้ปลายว่าอาจจะไม่ทัน กูว่ามึงต้องมานอนค้างบ้านกูแล้วว่าไอ้ปอนจะได้เสร็จทันส่ง ได้ดิให้กูไปวันไหนบ้างก็บอกกูแล้วกัน ไม่ต้องว่างวันไหนบ้างหรอกมึง งั้นทั้งสัปดาห์นี้มึงเก็บข้าวของมาอยู่บ้านกูเลย เราจะได้ช่วยกันทำให้มันเสร็จๆ งานนี้ท่าทางจะหินมาเพราะขนาดไอ้ปายกับไอ้อมที่ว่าเก่งๆยังรู้สึกกลัวว่าอาจจะไม่ทัน ผมจึงต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โอเคครับหัวหน้า ผมตอบตกลงกับไอ้ปายว่าเดี๋ยวจะมาอยู่ด้วยอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราล่ะไอ้ทัศน์เราจะทำที่ไหน ไอ้โอมถามไอ้ทัศน์ขึ้น งานบ้านกูก็ได้ครับเพื่อน ดีเลยจะได้ช่วยกูเก็บห้องด้วย แหมไอ้สัตว์ตลอดเลยนะมึง งั้นแค่ชาบูคงไม่พอละมั้ง ไอ้ทัดนี่จริงๆคราวก่อนที่พวกผมไปหาก็ให้ช่วยเก็บห้อง ไอ้นี่ขยันทำงานให้ได้เหมือนขยันทำห้องรกก็คงจะดี ผมคิดแทนไอ้โอม เพราะผมก็ขี้เกียจเหมือนกัน <laughs> ฮ่าฮ่า นี่กูไงครับ ทัดเพื่อนรักมึงเองไง มีอะไรก็ช่วยๆกันเนาะ ไม่ต้องเลยมึง ไอ้สองตัวนี้มันจริงๆเลย พอพวกเราต่างตกลงอะไรกันเสร็จก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน และผมก็เก็บของไปอยู่บ้านในปลายถึงหนึ่งสัปดาห์
น้ำบ้านของปลาย ไอ้ปลายกูมาแล้ว ผมร้องเรียกไอ้ปลายอยู่หน้าประตูบ้านเพื่อให้มันมาเปิดประตูให้ผม มาแล้วมาแล้ว ทำไมบ้านเงียบจังวะคนอื่นๆแหละไปไหนหมด ผมถามไอ้ปลาย เพราะปกติที่มาที่นี่ก็จะเห็นพ่อกับแม่ของไอ้ปลายอยู่บ้านตลอด ส่วนพี่ชายของมัน เอาตรงๆ ผมเรียนกับไอ้ปลายมาสามปี มาบ้านมันสี่ห้าครั้ง ผมยังไม่เคยเจอตัวจริงพี่ชายมันเลยเพราะพี่มันทำงานบริษัทกลับบ้านทีก็มืดค่ำแล้ว อ๋อ พอดีพ่อกับแม่กูเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยมีธุระด่วนต้องไปต่างประเทศถึงสองสัปดาห์เลยเนี่ย ส่วนพี่กูก็เหมือนเดิม ทำงานกลับทีก็มืดๆนู่น มามามา เอาของไปเก็บก่อน โอเค โอเค แล้วผมก็เอาของขึ้นไปเก็บบนห้องของไอ้ปาย แล้วพวกเราก็เริ่มทำโมเดลกัน เวลาสองทุ่ม ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงประตูบ้านดังขึ้น ไอ้ปอน กูฝากมึงไปเปิดประตูบ้านให้พี่กูหน่อย สงสัยพี่กูจะมาละ ไอ้ปลายใช้ผมไปเปิดประตู เพราะมันกำลังนั่งออกแบบทำโมเดลอยู่ กลัวจะลืมซะก่อนถ้าได้ลุกเดิน ผมเดินลงบันไดมาข้างล่าง เพื่อที่จะมาเปิดประตูให้พี่เชน พี่ชายของไอ้ปลายที่กลับมาจากทำงาน ผมจึงได้รู้ว่าข้างนอกฝนตก เพราะอยู่ในห้องของไอ้ปลายไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงเปียโนที่ไอ้ปลายเปิดให้ตัวเองสมองโล่งจะได้คิดแบบได้เร็วๆ พอผมมาถึงประตูบ้าน ผมก็เปิดประตูเพื่อให้พี่เชนได้เข้าบ้าน และผมก็ได้พบกับพี่เชนตัวเป็นๆ พี่เขาหล่อมาก ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีก รูปร่างสูง ผิวขาว ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงสแล็กสีดำ เสื้อที่เปียกทำให้ผมมองเห็นกล้ามหน้าท้องของพี่เชนที่เป็นมัดๆ จนผมอดที่จะมองไม่ได้ อ้าวปอน ปายล่ะ พี่เชนคงงงว่าทำไมเป็นผมที่มาเปิดประตู สงสัยไอ้ปายยังไม่ได้บอกพี่เชนว่าผมจะมาค้างด้วย อ๋อ ปายกำลังออกแบบโมเดลครับ เลยใช้ให้ผมมาเปิดประตูให้พี่เชน มีงานใหม่อีกแล้วเหรอ พี่เชนถาม คงรู้ว่าวันก่อนไอ้ปายก็ทำโมเดลเหมือนกัน อ๋อ ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นงานคู่ครับ งานยากกว่าเดิมมากแล้วส่งสัปดาห์หน้าด้วยครับ พวกผมกลัวทำไม่ทัน ผมเลยต้องมานอนค้างที่นี่เป็นสัปดาห์เลยครับ รบกวนพี่เชนด้วยนะครับ เฮ้ย รบกวนอะไรดีซะอีกที่นี่จะได้ไม่เหงา เพราะพ่อกับแม่พี่เนี่ยก็เพิ่งไปเมืองนอกวันนี้เอง ไปตั้งสองสัปดาห์ปายคงบอกเราแล้วใช่ไหม บอกแล้วครับ ทำตัวตามสบายเลยนะ พี่เชนบอกกับผม พร้อมกับลูบหัวผมเบาๆ เคยเจอแต่ในรูปตัวจริงเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย พี่เชนพูดพร้อมกับยิ้มให้ผม เล่นเอาซะผมเขินหน้าแดงเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลย ทำไมพี่เชนน่ารักจัง ผมว่าตอนนี้ผมคงตกหลุมรักพี่เชนเข้าแล้วล่ะ ไม่หรอกครับ ผมตอบกับพี่เชนอย่างเขินๆ เออปอนพี่ฝากเราหยิบผ้าเช็ดตัวที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำให้พี่ได้ไหม พอดีพี่เปียกไม่อยากทำบ้านเลอะมากน่ะ ได้ครับ จากนั้นผมก็เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวที่ตากอยู่หน้าห้องน้ำมาให้พี่เชน ผมเดินกลับมา แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้ผมอึ้ง เมื่อพี่เชนยืนรอผ้าเช็ดตัวจากผม โดยทั้งตัวใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียว เผยให้ผมได้เห็นเรือนร่างที่มีเสน่ห์เต็มไปด้วยกล้ามหน้าท้อง ขาที่ยาวและต้นขาที่ขาวของพี่เชน ทำให้ผมแทบจะทนไม่ไหว ผมจึงรีบเอาผ้าเช็ดตัวให้พี่เชน นี่ครับพี่เชน งั้นเดี๋ยวปอนขอตัวไปทำโมเดลช่วยไอ้ปายก่อนนะครับ ผมรีบวิ่งกลับขึ้นห้อง เพราะถ้าผมยังยืนอยู่ตรงนั้น ผมคงแสดงท่าทางบางอย่างออกไป จนพี่เชนรู้แน่เลยว่าผมเกิดอารมณ์อยู่ พี่เชนคงกลัวผมแน่ๆ สี่วันผ่านไป ผ่านมาสี่วันแล้ว ผมกับไอ้ปายก็ยังทำโมเดลไม่เสร็จ และดูเหมือนว่าจะเพิ่งทำได้แค่ครึ่งเดียว เราเหลือเวลาอีกสามวันในการทำโมเดลนี้ แต่ใครจะไปคิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสี่วันนี้ ถึงแม้ว่างานจะยังไม่ใกล้เสร็จ แต่ผมกลับมีความสุข เพราะเป็นสี่วันที่ผมได้เจอพี่เชน บางวันพี่เชนก็มานั่งช่วยทำงาน จนผมกับพี่เชนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ความรู้สึกมันก็เริ่มฟ้องว่าผมมีใจให้พี่เชนไปแล้วจริงๆ ที่สำคัญไปกว่านั้น ความรู้สึกของผมยังบอกอีกว่า พี่เชนก็กำลังเข้าหาผมเหมือนกัน เหนื่อยไหม พี่เอาน้ำมาให้ พี่เชนเดินเข้ามาในห้องที่พวกเรากำลังทำโมเดลกันอยู่ พร้อมกับเอาน้ำมาให้ผมกับไอ้ปาย นี่พี่เชนจริงๆปะเนี่ย ผีอะไรเข้าสิงปกติไม่มีทางหรอก มีแต่ให้ไอ้ปายหากินเอง มีอะไรแอบแฝงปะนะ ไอ้ปลายแซวพี่เชน พร้อมกับส่งยิ้มและสายตาบางอย่างมาที่ผม พี่ก็แค่อยากดูแลปอนไง นานๆทีจะมีแขกมาบ้าน อย่าแซวพี่ให้มากนักเลยเดี๋ยวตีเลยนี่ พี่เชนตอบไอ้ปลายไปอย่างเขินๆ แต่ผมว่าไม่ใช่แค่พี่เชนแล้วล่ะที่เขิน เพราะตอนนี้ผมเขินมาก เอาเอานี่มึงเขินพี่เชนเหรอไอ้ปอน อย่าบอกนะฮันแน่ กูว่าแล้ว ไอ้ปลายรู้ดีอย่างกับเป็นผมเอง บ้าเปล่าใครเขินกูว่าแล้วอะไรฮะ มึงรู้อะไร ผมแก้เขินโดยยิงคำถามกลับ กูว่าแล้วที่มึงชอบพี่เชนไง ก็พี่กูทั้งหล่อ หุ่นดี ขาวซะขนาดนั้น ถึงจะหล่อไม่สู้กู แต่ก็ดูดีพอที่จะให้มึงตกหลุมรักโว้ย ไอ้ปลายอวยพี่ตัวเองราวกับโดนจ้างมา แน่ เขินจนหน้าแดงเชียวนะมึง ชอบก็บอกพี่กูไปไม่ต้องมาแอบยิ้มให้กูเห็นแล้ว เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่หก ผมกับไอ้ปายเราทำโมเดลกันตลอดหลังเรียนเสร็จ และวันนี้ผมกับไอ้ปายนั่งทำโมเดลด้วยกันมาตั้งแต่หัวค่ำ โดยมีพี่เชนนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะหนังสือของไอ้ปาย พี่เชนคงเหงาแหละ เพราะพ่อแม่ก็ไม่อยู่ เลยมาอยู่กับพวกเรา แต่ก็ดีเหมือนกัน ผมมีกำลังใจในการทำงานขึ้นเยอะเลย กูหิวว่ะ เดี๋ยวจะออกไปเซเว่น เอาอะไรปะ ไอ้ปายพูดขึ้นหลังจากทำโมเดลได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอาดิ กูไปด้วย กูก็อยากกินน้ำอัดลมเหมือนกัน ผมขอจะไปด้วยกับไอ้ปาย ไม่ต้องเลย มึงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะไปเป็นก้างกู เพราะกูชวนแพรไปกินข้าวด้วย ส่วนพี่เชนเอาอะไรไหมครับคุณพี่ อ๋อ ไอ้นี่นัดกับแฟนไปกินข้าวนี่เอง ไอ้ปลายสั่งงานผม แล้วก็หันไปถามพี่เชน เหมือนเดิม พี่เชนตอบสั้นๆ เพราะไอ้ปลายคงรู้ดีว่าพี่เชนจะกินอะไร อยู่กับพี่กูนี่แหละมึง ทำโมเดลรอกูไปเลย ไอ้ปลายร้องสั่งก่อนที่มันจะปิดประตูห้องให้ผมได้อยู่กับพี่เชนสองต่อสอง ยี่สิบนาทีผ่านไป กริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์ผมดังขึ้น ซึ่งสายที่โทรเข้ามาก็คือไอ้ปลาย ว่าไงครับเพื่อนรัก ผมรับสายเชิงทำเสียงประชด กูว่าวันนี้กูไม่กลับบ้านละ กูจะไปดูหนังต่อกับแพร แล้วก็จะค้างกับแพรเลย เอ้า ทำไมไม่บอกกันก่อนน่ะ เออ บอกแล้วนี่ไง แค่นี้นะ ไอ้ปลาย ไอ้เพื่อนเฮงซวย มาทิ้งกูไว้กับพี่เชนแบบนี้ได้ยังไง ไม่รู้หรอกว่ากูจะเขินแย่อยู่แล้ว คืนนี้กูจะทำตัวยังไงเนี่ย เออ พี่เชนครับ เมื่อกี้ไอ้ปายโทรมาบอกว่ามันไม่กลับบ้านแล้วนะครับ มันจะไปดูหนังกับแพรต่อแล้วก็ไปค้างกับแพรเลย อืม พี่รู้แล้วแหละ ฮะ พี่เชนรู้ได้ไงครับ ก็พี่บอกให้ไอ้ปายไปเอง นี่เป็นแผนของพี่เชนเหรอเนี่ย ไอพี่บ้าร้ายเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะได้อยู่กับปอนสองต่อสองไงครับ พี่เชนเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะครับเนี่ย ผมพูดพร้อมกับยิ้มให้พี่เชน จู่ๆพี่เชนก็มากอดเอวผม ปอนรักพี่ไหมครับ พี่รักปอนนะ ปอนก็รักพี่เชนครับ งั้นพี่ขอมีอะไรกับปอนได้ไหมครับ พี่เชนก้มหน้าลงมาใกล้ๆ แล้วก็ซิบที่ข้างหูผม เล่นเอาผมคล้อยตามพี่เชนไปอย่างง่ายดาย เออ คือ ปอนยังทำโมเดลไม่เสร็จเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าไอ้ปายมันด่าแน่เลย ในใจผมก็อยากแหละ แต่ผมอายที่จะพูดไปตรงๆ ปายมันไม่ด่าหรอก เพราะมันเองก็ไม่กลับมาบ้านแล้วนี่ นะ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 ครับ พี่เชนพยายามอ้อนผม และผมก็รู้ว่าตอนนี้พี่เชนคงทนไม่ไหวแล้วจริงๆ พี่เชน ผมเรียกชื่อพี่เชนเบาๆ จากนั้นพี่เชนก็จูบผม เราสองคนจูบกัน มือของผมวางอยู่บนหน้าอกของพี่เชน พร้อมกับค่อยๆปลดกระดุมชุดนอนของพี่เชนทีละเม็ด ผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ร้อนเผาของพี่เชน ที่แก้มของผม แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาที่คอ และต่ำลงไปเรื่อยๆ เล่นเอาซะผมทนไม่ไหว ผมผลักพี่เชนลงไปนอนบนเตียง แล้วก็ค่อยๆระบายความรักที่ผมมีให้กับพี่เชนด้วยความอ่อนโยน ผมถอดเสื้อผ้าของพี่เชนออกทีละชิ้น ทีละชิ้น และพี่เชนก็ถอดให้ผม ในขณะที่ปากของเราทั้งคู่ก็ประกบกันอยู่เพื่อมอบความรักที่เรามีให้แก่กัน จากนั้น เรือนร่างของชายหนุ่มทั้งสองคนก็ไม่เหลือเสื้อผ้าสักชิ้นเดียว และฝนก็เริ่มตกทำให้บรรยากาศเป็นใจมากขึ้นไปอีก อากาศดี มีเสียงฝนตก รวมทั้งเสียงเพลงคลอเบาๆ ยิ่งทำให้ผมกับพี่เชนมีอารมณ์มากยิ่งขึ้นไปอีก เราสองคนต่างชโลมความรักลงบนตัวของกันและกัน และแล้วภารกิจก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี เรือนร่างของเราสองคนเต็มไปด้วยร่องรอยของความรัก พี่เชนหอมลงที่หน้าผากของผมอย่างอบอุ่น และเราสองคนก็ได้ผ่านค่ำคืนนี้ไปด้วยกันอย่างมีความสุข วันส่งงานณตึกคณะสถาปัตย์ เสร็จสิ้นสักที ไอ้ทัศน์พูดขึ้น เออเสร็จสักที ทีนี้มึงก็ต้องเลี้ยงชาบูกูแล้วนะเพื่อนรัก ไอโอมทวงสัญญาที่ไอ้ทัศน์ให้ไว้ พวกมึงไปฉลองกัน ไอ้ทัศน์ชวนพวกผมไปด้วยกัน เอาดิ ไอ้ปายเห็นด้วย แล้วพวกเราก็ไปกินชาบูด้วยกัน นับตั้งแต่วันที่ผมกลับมาอยู่ที่หอพัก เพราะบ้านผมไม่ได้อยู่ใกล้มอเหมือนไอ้พวกนี้ พี่เชนก็จะแวะมาหาผมก่อนกลับบ้านเป็นประจำ ซึ่งไอ้ปายก็รู้มาตลอด แต่ก็ไม่ว่าอะไรนอกจากแซวผม หนึ่งเดือนผ่านไป เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ ห้องพักของผม พี่รักปอนนะครับ ประโยคในๆของพี่เชนเขาแหละ พี่เขาพูดทีไรผมเสียตัวตลอดเลย แต่ผมจะว่าอะไรได้ล่ะ เพราะผมก็ชอบนี่นา พี่เชนพูดจบปุ๊บ ผมก็จัดการมอบความรักให้ทันที ผมกอดพี่เชนพร้อมกับจูบพี่เชน ทันใดนั้น ผมก็ชำเลืองไปเห็นโมเดลของผมที่ทำค้างไว้ยังไม่เสร็จ และกำหนดส่งก็คือพรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนครับ พี่ครับ ผมยังทำโมเดลไม่เสร็จ ไม่ ผมนี่นะ ชีวิตติดโมเดลจริงๆ และนอกจากพี่เชนจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ยังจะต้องมานั่งช่วยผมทำโมเดลอีก สีหน้าเซ็งๆของพี่เขานี่น่ารักจริงๆ และหลังจากนั้นทุกครั้ง ผมก็มักจะแกล้งพี่เชนมาตลอด และผมก็จะแกล้งพี่เชนตลอดไป พี่ครับ ผมยังทำโมเดลไม่เสร็จ